เท่กันมาเลยนะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี หล่อสวยทุกคนหล่อไปอีกแบบเท่ไปอีกแบบนะ อาจจะเหมาะกับผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนชอบสีขาวไงบางคน
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการสั่งซื้อของ 1 บาท แล้วก็ใช้โค้ดหรือว่าการสั่งซื้อใน Shopee นะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้หรือว่าคนที่ใช้แล้วก็ สำหรับคนที่ใช้ไปแล้วหรือใช้เป็นแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับอันนี้จะมาสอนแบบคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ก็อันดับแรกเราจะมาดูตรงที่หน้า Shopee เนี่ย Shopee เนี่ยจะมี ทั้งในมือถือในหน้าคอมเนี่ยเราก็สั่งได้หมดเลยนะแต่ว่าในคอมเนี่ยจะง่ายกว่านะแต่มือถือก็ทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ให้เราหาคำว่า flash sale ตรงนี้นะครับมันจะมีของ 1 บาทอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับ จะมีเวลา8โมงนะครับ3 ทุ่มเนี่ยแล้วก็มีเที่ยงในเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีครับ สมมติเนี่ยพี่หมีก็อยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ยพี่หมีก็ add ปุ๊บไปเลยนะ แล้วก็เพิ่มซื้อเลยเนี่ยมันก็จะมี ให้เราไปจ่ายตรงตะกร้านะเดี๋ยวบอกทีหลังนะนี่ก็คือเหมือนเราได้รองเท้าตรงนี้เซรั่มเราหน้าที่แบบหน้าไม่ค่อยสดใสเราก็ซื้อเซรั่มมันก็ได้นะแล้วก็กดปุ๊บมานะกดเพิ่มตะกร้าเลยนะ เนี่ยกดเพิ่มตะกร้าซื้อเลยตรงนี้ก็จะขึ้นไปทางหน้า สั่งซื้อเลยนะครับหรือว่าเราอยากจะได้ของส่งฟรีเนี่ยส่งฟรีก็จะเป็นแบบ ของที่ราคาที่ลดถูกมากๆนะครับแล้วก็เขาลดช่วงเฉพาะเวลานั้นๆนะถ้าคุณซื้อช้าจะสัก2 นาทีเขาก็ไม่ขายเหมือนหูฟังเนี่ยโอ้โหตอนนี้ หูฟังเสี่ยวมี่เนี่ยผมซื้อประมาณ 300-400 แล้วนะเหลือ179 บาทนี่ก็ถูกมากๆนะนี่ตอนนี้ยังทันนะใครจะซื้อตอนนี้ก็คือลดไป 86% เลยครับ แล้วเราก็มาถึงหน้านี้ที่เราจะสั่งซื้อนะเราก็ดูแบบวันนี้เราหูฟังชิ้นหนึ่งเราก็เพิ่มแล้วเข็นแล้วครับเนี่ยเพิ่มเลยเพิ่มสินค้าแล้วนะเพิ่มสินค้าแล้ว หรือว่าเราจะซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ยก็จะมีซับซ้อนนิดนึงก็คือมันจะมีเลือกสีดำ เลือกขนาดเบอร์อันนี้ผมเบอร์ 10ก็ได้นะแล้วก็เพิ่มรถเข็นนะต้องบางอันต้องเลือกก่อนนะต้องเลือกก่อนแล้วก็อยากให้ดูรีวิวครับรีวิวเนี่ยมันสิ่งสำคัญนะว่าส่งจริงส่งแท้ส่งเทียมหรือเปล่านะหรือว่าส่งแล้วได้ของไหมเนี่ยดูตรงนี้ก็รู้นะเนี่ยมีคนสั่งเยอะๆมีคนไม่ได้เยอะนี่ก็คือส่งจริงนะเนี่ย มีคนโอ้โห 2,500 คนนะที่มาเม้นมีรูปภาพเนี่ยคือดาว35ดาวอะไรเงี้ยคือ5ดาว 6,000เนี่ยคือการันตีเลยว่าร้านเนี้ยเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียด แนะนำไม่อ่านนะอย่ารีบไปซื้อนะเพราะบางทีรายละเอียดมันไม่ตรงเนี่ยเสียเวลาในการส่งคืนหรือว่าบางคนก็ส่งไม่เป็นก็ลำบากนะส่งคืนไม่เป็นก็ลำบากนะ โอเคแล้วเราก็มาดูที่เซรั่มเนี่ยเซรั่มแล้วก็เพิ่มไปเลยสรุปแล้วเราก็ได้ของมาประมาณ3ชิ้นนะครับก็คือช่วง flash sale ก็ต้องจ่ายตังค์เลยนะไม่มีตังค์เลยตรงนั้นก็มีบัตรเลยก็สะดวกไปเดี๋ยวเรามาสอนว่าถ้าไม่มีบัตรทำไงนะครับสินค้าก็มีประมาณ3ชิ้นนี้แล้วก็ราคาประมาณ400นะเราก็เลือกโค้ดส่วนลด ถ้าร้านค้าที่ร่วมรายการเนี่ยมันก็จะลดนะครับร้านค้าที่ไม่ร่วมรายการนี่ก็จะไม่ลดนะครับก็พอถึงตรงนี้เราก็สั่งสินค้าเลยเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆนะยังต้องมีขั้นตอนหนึ่งนะแล้วก็มาดูตรงนี้บางร้านก็จะเปลี่ยน ที่จะส่งได้นะบางคนก็เลือกทุกช่วงเวลานะหรือว่าไม่ว่างไหนก็คือพิมพ์รายละเอียดไปได้นะหมายเหตุไปได้เนี่ย ไม่ว่างอะไรเงี้ย เฉพาะวันเสาร์อะไรก็พิมพ์ไม่ได้นะ แล้วก็เรามาเลือกว่าอาจจะบางที่เนี่ยอาจจะมีค่าส่งแบบถูกกว่านะเหมือนแฟตหรือว่าอะไรให้เลือกนะหรือว่า standard นี่คือ Shopee เลือกให้นะ ไปรษณีย์นะไปรษณีย์ก็เลือกสามารถเลือกได้ในบางร้านนะเดี๋ยวเราดูว่ามีไปรษณีย์ไหมนะอันนี้ก็คือทุกช่วงเวลาเหมือนกันนะค่าส่งก็ดูดีๆครับว่าส่ง2 บาทหรือว่าบางร้านเนี่ยค่าส่งมันก็จะแตกต่างกันไปนะก็เลือกเอาเรามาดูครับนี่คือเลือกโค้ดได้เหมือนกันนะ นี่ก็คือถ้ามีโค้ดก็ใส่โค้ดตรงนี้ได้นะครับมีหลายช่องทางในการจ่ายตังค์เลยครับมี ShopeePay มีเก็บเงินปลายทางหรือปลายทางนี่คือเราก็ต้องใส่ที่อยู่ไว้ก่อนนะเมื่อเราใส่ที่อยู่ไว้แล้วตรงตั้งค่าเนี่ยมันก็ส่งมาที่ตามบ้านเราได้เลยแล้วก็ต้องรอเก็บตังค์จากคนที่มาส่งนะเขาจะเก็บตังค์เรานะ Shopee Later Pay Later นี่คือเหมือนผ่อนจ่ายกับทาง Shopee นะแล้วก็มีบัตรเครดิตนี่คือหักฐานบัตรนะถ้าคนที่มีบัตรเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะ แล้วก็มีจ่ายกับธนาคารเองหรือว่าไปจ่ายกับเซเว่นเนี่ย หรือว่าจ่ายผ่านตู้ ATM นี่ก็ทำได้นะก็คือว่าสะดวกสบายก็มีหลายช่องทางนะ นี่ราคารวมก็จะประมาณ499นะรวมค่าส่งแล้วนะอยากให้ทุกคนดูนะ บางอันก็ร้านค่าส่งมันเยอะแล้วก็ไม่ต้องไปดูร้านอื่นก่อนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็น flash sale นี่คือได้ราคาที่ถูกแล้วนะเนี่ยตก เหมือนรองเท้าคู่หนึ่งก็ไม่ถึง100นะ92 บาทก็ถือโอเคนะแล้วก็มีค่าส่ง32 บาทสำหรับหูฟังก็211 บาทก็ยังถูกกว่าที่พี่มีซื้อไปนะ แล้วก็มีเซรั่มก็196 บาทก็คือปกติก็200-300อยู่แล้วนะก็ถือว่าถูกนะถูกมากเลยครับเขาก็คิดค่าส่งมาเยอะนะครับ โอเคเมื่อเราสั่งซื้อแล้วเนี่ยแต่พี่หมีไม่กดนะพอสั่งซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้สินค้าตามรายการเลยครับ มันก็จะไปอยู่ตรงที่เนี่ยที่ต้องชำระนี่ตรงเนี่ยตอนไหนที่ ชำระจะส่งแล้วเนี่ยหรือต้องมารับเนี่ย มันก็จะไปเช็คได้นะว่าร้านอยู่ถึงไหนแล้วเนี่ยมันจะเช็คได้ว่าพัสดุถึงแล้วนะครับแล้วก็มี ชำระเงินแล้วเนี่ยคือมีรายละเอียดขั้นตอนไทม์ไลน์ทุกอย่างเลยนะครับก็คือไปตรวจเช็คได้นะส่วนมากก็มันจะมีปัญหานะบางทีมันอัปเดตช้าทุกคนก็ต้องรอหน่อยนะหรือว่าถ้าสงสัยมากๆก็ถาม Shopee หรือว่าถามแม่ค้าไปได้เลยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เราก็ระวังนะว่าถ้าเกิดแม่ค้าเรา3 วันแล้วแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าไม่ส่งเนี่ยเราก็ทักไปหาพ่อค้าแม่ค้าเลยนะถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาตอบเราลองในไปที่ Shopee ได้เลยครับ standby 24 ชั่วโมงแล้วนะโทรได้เมลได้นะครับเมลอีเมลได้หรือว่าถ้าใครทำไม่เป็นจริงก็ ให้ลูกให้คนให้หลานทำให้ก็ได้ครับโอเคเมื่อเราได้สินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูสินค้าที่พี่หมีเคยสั่งมาราคา1 บาทนะคือเป็นแมสนะผมเราดูมาดูว่าแมส1 บาทเนี่ยพี่หมีสั่งมากี่ชิ้นแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะเป็นแมสเกาหลีนะโอ้โหน่าใช้มากๆเลยครับเดี๋ยวไปดู รีวิวกันเลย
โค้ดส่วนลดนะครับพี่หมีได้เอามาให้ทุกคนนะใครที่สนใจก็เดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วไปตามเก็บกันได้ครับผมแล้วเขาจะแจกเรื่อยๆเลยนะติดตาม Shopee ไว้เลยนะครับ Shopee Pay Shopee Shopee
เรามารีวิวแมส1 บาทนะ เนี่ยบอกกันเลยว่าเนี่ยอันละ1 บาทจริงๆนะรวมค่าส่งก็38 บาทนะตกอันละไม่ถึง5 บาทนะ 4.75 เราคงไปคูณกันดูนะครับจะซื้อเยอะก็คุ้มนะช่วงนี้ขาย5 บาท10 บาทยังรวมส่งนะถือว่าแพงมากครับช่วง flash sale นะครับทุกคนจะได้ดูตอนที่พี่หมีเนี่ยทำให้ดูแล้วว่าดูยังไงสั่งยังไงนะครับโอเคไม่ยากเลยใช่ไหมลองไปสั่งกันดูครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเนี่ยให้ทุกคนได้ไปซื้อนะนี่เรามาดูสีดำเนี่ยก็คือเป็นแบบเกาหลีเป็นแมสเกาหลีนะเพราะว่าดูซิว่า ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราติดโควิดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเราใส่แมสผิดวิธีนะบางทีอ่ะบางทีเราใส่แบบไม่ได้สนใจไง คือเราไม่สนใจไงบางทีอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ผมไปดูรายการญี่ปุ่นเขาวิจัยบอกว่าให้คนที่ใส่เนี่ย แบบปกติที่เขาไม่รู้อะไรเนี่ยใส่ไปปึ๊บมีโอกาสติดโควิดเนี่ย 98% เลยเพราะอะไรล่ะเพราะตรงเนี้ยครับตรงจมูกเนี่ยมันไม่ได้ปิดนะ มันไม่ได้ปิดแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปได้ไง ว่ามันต้องหาแมสที่มันปิดดีๆแล้วก็ดูมีแฟชั่นนะมีคลาสพวกดาราหลายๆคนเนี่ย ใส่กันเยอะมากพิธีกรดาราเนี่ยเห็นไหมโอ้โหหลายคนเลยนะการใช้เนี่ยปุ๊บนี่โอ้โหดูดีมากสีดำเนี่ยจะใส่ให้ดูนะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะปิดจมูกเราแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมีเหล็กอยู่ด้วยนะ1 บาทเท่านั้นนะโอ้ไม่แน่ใจว่าซื้อแบบกล่องจะถูกกว่าไหมแต่ว่าเราก็อยากได้สองสีไงถ้าซื้อเป็นกล่องมันก็ได้ไม่ใส่สองสีไงดูกระจกก่อน ดูหล่อดูเท่กันมาเลยนะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีหล่อสวยทุกคนแน่เป็นไงบาทเดียวเนี่ยตรงนี้เราก็จะกดนิดนึงเนี่ยนี่สอนเลยก็ดีๆที่เราไม่ติดโควิดเนี่ยกดเข้าไปให้มันเข้ากับสันจมูกเรานี่ ดูเท่เป็นดาราเลยไหม เนี่ยลองสีดำแล้วลองสีขาวกันบ้างนะ โอ้ กูคุ้มมากๆครับเวลาเล่นอยู่เนี่ยเราก็ไม่ตั้งใจจะซื้อนะแต่บาทเดียวเนี่ยเราไม่ซื้อก็ไม่ได้นะเพราะช่วงนี้โควิดมาแล้วลอก5ลอก10นะโอ้นี่มาจาก Made in China นะ แต่ว่าคนเกาหลีขายนะเป็นแมสเกาหลีที่เกาหลีเขาน่าจะคิดค้นนะ ใครรู้ว่าใครเป็นคนผลิตก็เม้นมาได้นะทุกคนนี่สีขาวก็ สีขาวก็ดูหล่อไปเลยนะทุกคนแน่ไงดูหล่อไปอีกแบบดูเท่ไปอีกแบบนะอาจจะเหมาะกับผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนชอบสีขาวไงบางคนชอบสีดำไง ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมอันละ1 บาทเท่านั้นโอ้ดูดิ ข้างล่างก็จะเป็นผ้าธรรมดาแต่ว่าเหมือนมีแผ่นรองอีกทีนึงแล้วก็เหมือน2ชั้นนะ แล้วก็มีการเย็บที่ดีมากนะครับทุกคนเย็บที่ดีมากผ้ารอง2ชั้นแล้วก็มีเขาตรงจมูกนะแล้วก็มีล้อตรงมีเหล็กตรงนี้โอ้ถือว่า1 บาทที่คุ้มมากๆก็เราไปซื้อตามร้านเนี่ย5 บาทถึง20 บาทเลยนะ มีตัวเลือกเราไม่ได้ไปไหนไงเราอยู่บ้านก็เวลาต้องของจำเป็นเนี่ยใส่แมสดีกว่านะครับผมไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่หวังว่าทุกคนจะชอบครับมี beauty blogger แล้วก็ต้องมีแมนแมนรีวิวอย่างเรานะครับวันนี้มีขอลาก่อนครับสวัสดีครับเฮ้ยบ๊ายบายครับแมนแมนรีวิว เฮ้ยยางดีเหรอยางไม่ย้วยนะยางโอเคนะ